จะมีกี่คนทราบว่า มวยไทยเป็นทั้งศิลปะของชาติ และศาสตร์แห่งการต่อสู้อันประมาณค่ามิได้ จากประวัติศาสตร์อันยาวนานของชนชาติไทย ผ่านศึกสงครามแบบประชิดตัวนับครั้งไม่ถ้วน และที่ชัยยา เมืองหน้าด่านสำคัญ ทุกคนต้องออกรบ จึงตั้งกองมวยไว้แทบทุกหมู่บ้าน เพื่อเรียกใช้ในยามศึกสงคราม ก่อกำเนิดพาหุยุทธมวยไทยชัยยา มรดกล้ำค่าแห่งภูมิปัญญาบรรพชน
ลำดับต่อไป เป็นการแสดงการไหว้ครูแบบมวยไชยา เนื่องจากมวยไชยา เป็นมวยที่มีต้นกำเนิดมาจากทางใต้ จึงมีการไหว้ครูที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากมวยทั่วไป
จดมวยเหลี่ยมซ้าย เฮ้ย ชึ่งเตะก้าวกระแทก ชักเท้าซ้าย ชักเท้าขวา ตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวา ตีเข่าขวา ก้าวจดมวย เฮ้ย
ต่อไป เป็นการแสดงพาหุยุทธของมวยไชยา ซึ่งพาหุยุทธของมวยไชยา มีอยู่มากมายหลายท่า แต่เราได้นำมาแสดงให้ท่านชมในวันนี้เพียงสิบท่า ท่าที่หนึ่ง เป็นกลมวยแก้หมัด มีชื่อเรียกว่า ดับชวลา
ดับชาวลาลุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ท่าที่สอง เป็นกลมวยแก้หมัด มีชื่อเรียกว่า หนุมานถวายแหวน
หนุมานถวายแหวน
กลมวยท่าที่สาม เป็นกลมวยแก้ถีบ มีชื่อเรียกว่า นาคาบิดหาง
นาคาบิดหาง
กลมวยท่าที่สี่ เป็นกลมวยแก้เตะ มีชื่อเรียกว่า ฮิรันม้วนแผ่นดิน
ฮิรันม้วนแผ่นดิน
กลมวย ท่าที่ห้า เป็นกลมวยแก้เตะ มีชื่อเรียกว่า ไก่สอนข้ามห้วย
ไก่สอนข้ามห้วยเฮ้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 ย
กลมวยท่าที่หก เป็นกลมวยแก้ถีบ มีชื่อเรียกว่า ขุนค้อนตีห้าง
ขุนค้อนตีห้างอึ๊บ เฮ้ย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 
กลมวยท่าที่เจ็ด เป็นกลมวยแก้เตะ มีชื่อเรียกว่า หักงวงไอยรา
หักงวงไอยราเฮ้ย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  แข็งเลย
กลมวยท่าที่แปด เป็นกลมวยแก้ศอก มีชื่อเรียกว่า พระรามยันสอนลามสูรขว้างขวาน
พระรามยันสอนลามสูรขว้างขวานเฮ้ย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 
กลมวยท่าที่เก้า เป็นกลมวยพิฆาต มีชื่อเรียกว่า บันเสียงทศกัณฐ์
บันเสียงทศกัณฐ์
กลมวยท่าที่สิบ เป็นกลมวยพิฆาตอีกเช่นกัน มีชื่อเรียกว่า โค่นเขาพระสุเมน
โค่นเขาพระสุเมนเออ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 โค่นเขาพระสุเมนเออ เต้
กระโดดขึ้น
ตาย
ทูบเลย